สวัสดีค่ะ เราไปต่อกันที่ ราศีกันย์ธาตุดินค่ะ กับห้าคำถามค่ะ คำถามที่ดีก็เปลี่ยนชีวิตได้ เราอ่านเชื่อมโยงกับวัฏจักรหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ คำถามแรกค่ะ Who ชาวราศีกันย์ คือใครไปเกี่ยวข้องกับใคร ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนติดตามกัน สม่ำเสมอค่ะ มีความสุขกายใจแข็งแรงทุกท่านค่ะ คำถามแรกเลยค่ะ ภาพรวมค่ะ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน ความประมาทคือหนทางไปสู่การดำเนินชีวิตที่ไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทแล้ว แต่ยังไงก็ต้อง มีประสบการณ์นะนะ กับความไม่แน่นอนของชีวิต ใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจนะคะ ไม่ไปขัดแย้งกับใคร แต่ก็เคยขัดแย้งมาบ้างแล้วนะ มาตั้งหลักใหม่แล้วเริ่มต้นการค้าค่ะ น้อมทำตนเข้าไว้ค่ะ อืมก็ได้รับการอุปถัมภ์จากแม่ๆนะคะ การเงินนะรุ่งเรืองมากค่ะ มฤตยูลึกลับเร้นลับนะงานกสิกรรมงานในครัวเรือนค่ะ ระวังน้ำหนักขึ้นนะคะ การเงินนะได้ลาภมาเล้งไปที่โครงการ ที่เริ่มทำ วางเฉยอุเบกขา นะ ลดความเร่าร้อน ความสุขสงบมาเยือนเริ่มต้นใหม่ มีผู้คนมาให้การยกย่อง การศึกษาดี ความรู้ดี ได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ อ่อนโยนเอาใจใส่ใจดีค่ะ มีเมตตา ขยายผลการงานออกไป งานเกี่ยวข้องกับ สตรี สุขภาพ อาหารการกินดี มีการเงินมาได้ลาภ ด้วยประสบการณ์ผ่านร้อนหนาวมาก็ได้ติดต่อการค้ากับผู้มีประสบการณ์งานการค้าติดต่อกับชาวต่างชาติต่างถิ่น เป็นพ่อค้าแม่ค้าพาณิชย์นะคะ ภายภาคหน้าได้เป็นใหญ่เป็นโตก็ได้บริหารธุรกิจของตนเองเลย ได้เริ่มต้นแล้ว กับการงาน ที่ทำด้วยใจรัก เอาใจใส่ ด้วยปัญญาความรู้ความสามารถนะคะ อืม ก็ได้ค้นพบเป็นผู้รู้แล้วค่ะนะตนเองเลยเกี่ยวข้องกับกรรมอาชีพค่ะ ปิดจ็อบแล้วค่ะสมถะ พอเพียงที่ดิ้นรนไขว่คว้านะ ที่ไปรบและแพ้กลับมา ที่ดิ้นรนไขว่หา ไม่ใช่ความสุขสงบที่แท้จริงนั่นมันคือความเร่าร้อน ความสุขที่ที่แท้จริงคือ สุขใดไหนเล่าจะเท่าความสุขสงบได้บริหารการงานด้วยตนเองเลย งานนี้ได้สืบทอดมาจากบรรพบุรุษเลยนะคะ จันโฉมตรูพุทธนงเยาว์การค้าขายพูดคุยความคิดเนี่ยได้ลาภค่ะ เล็งไปที่โครงการระยะยาว อืมลันลาแล้วค่ะ ชีวิตมีความสุขจะให้ทุกข์ได้อย่างไรนะ การผจญภัยครั้งใหม่เริ่มต้นอีกครั้งเป็นศิลปิน ได้กินดื่มสังสรรค์ได้แต่งตัวนะได้ทำอะไรตามใจวัยรุ่นนะกระชากวัยหน่อยนะ สินค้าเอาใจตลาดวัยรุ่นได้ ผจญภัยครั้งใหม่ได้รับผิดชอบชีวิตตนเองด้วย ได้รับผิดชอบตนชีวิตตนเองได้ด้วยการงานได้รับผิดชอบก็ได้ลาภนะคะ การเงิน จากผู้คนหลั่งไหลมา เป็นวิทยากรสมัยใหม่นะคะทันสมัยค่ะได้ทำอะไรตามใจตนเอง ได้รับผิดชอบชีวิตตนเอง ได้ทำงานอิสระงานวิชาการ นะ อันนี้ก็เดินทางก็ได้พบรักกับ คนต่างวัยกว่า เดินทางการค้าสำเร็จค่ะมีความสุขในแต่ละวันที่ผ่านไปค่ะ สุขด้วย สมถะ สันโดษพอเพียงด้วย วัด เกิดอะไรขึ้นไปเกี่ยวข้องกับอะไร นี่เป็นนักปราชญ์นะคะ แต่งงานเถิดเจ้าถ้าหากเจ้าได้พบคนดี หากเจ้าพบคนไม่ดี เจ้าได้เป็นนักปราชญ์นะ นี่เป็นนักปราชญ์ค่ะ วัดเกิดอะไรขึ้นไปเกี่ยวข้องกับอะไร ก็ต้อง เริ่มต้นใหม่ นะ ปาฏิหาริย์จะมีจริง ก็ต้องเริ่มต้นใหม่ งานการค้า งานทางไกล งานการเดินทาง เดินทางมาหลายถิ่นที่เป็น อัศวินนักรบผู้กล้านะคะ ได้ดีนอกถิ่นเกิดนะ บุกตะลุยฝ่าฟันชีวิตต้องสู้นะคะ ด้วยประสบการณ์ ตนเองเลยค่ะ นักการค้า สามารถพูดได้หลายภาษาเจรจาคล่อง บุคลิกเท่บึกบึนแข็งแรงมาดแมนนะ อยู่ลำพังคนเดียวก็อยู่ได้ มีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินพร้อมแล้วค่ะ อังคารราหูครูท่านทักรุ่งเรืองก้าวหน้า การเงินการค้าลาภผล ลงทุน ด้วยการต่อสู้ไม่ยอมแพ้กับโชคชะตาและแล้ว คู่ค่ะ คู่ที่ผูกพัน เสียเปรียบค่ะ มีสตินะ ก็จะทำให้รอด มุทะลุดุดันนะ ทำไรวู่วามนะ ก็ไปพบกับ คู่นะคะ เนี่ย เหมือนพระจันทร์ที่ถูกเมฆบดบังนะคะ ถูกบดบังเสียรถไปหนึ่งคันเลยค่ะ ให้กับคู่ที่ผูกพันค่ะ ดีนะไม่เสียรถหลักทรัพย์ เออ เสียแต่รถค่ะ แต่บ้านหลักทรัพย์ที่ดิน ตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายทิ้งไว้ให้เอียง รักษาไว้ได้ บริหารเพื่อเป็นหลักอยู่หลักแหล่งที่อยู่อาศัยได้ใช้การค้ามั่นคงต่อไปยั่งยืนค่ะ ไปเกี่ยวข้องกับเพื่อนเก่าค่ะ เพื่อนที่ผูกพัน จากกันไปแล้วค่ะ ตนเองก็ มีความสุข สุขยั่งยืนโยง ยืนยงเลยกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ได้ทำในสิ่งที่รัก เป็นคนหล่อคนสวย เป็นดาราศิลปะ ได้ทำงานเป็นศิลปิน ชีวิตเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เอาหาหนทางแก้ไขก็สำเร็จ เริ่มต้นชีวิตใหม่ มีความสุขทำด้วยหัวใจรัก เป็นคนสวยคนหล่อนะ การงานก็ได้ทำงานศิลปะ ได้รับการส่งเสริม นะ สำเร็จการเงินการค้า มีความสุขได้จับจ่ายใช้สอยฟุ่มเฟือยสบาย รวยเลยค่ะ เป็นมหาเศรษฐีเลยค่ะ นะ การเงิน มฤตยูลึกลับ นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง นี่ก็ไปแล้ว เสียแล้วเสียไปค่ะ เป็นเจ้าหนี้เก่านะคะ Where ที่ไหน นะอันนี้มีงานก็ไม่แห้งแล้งค่ะ รักในงานที่ทำ รวยค่ะเป็นมหาเศรษฐี ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับสตรีนารีอุปถัมภ์ถูกโฉลกโชคเฉลา เป็นคนสวยคนหล่อนะคะได้ทำการงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพให้เอวบางร่างน้อยค่ะ บริหารการงานนี้เองเลย ผลตอบแทนก็ร่ำรวยมหาศาลเลยนะ Where ที่ไหน ราชินีพระจันทร์ หนึ่งเหรียญ ไพ่นี้สวยนะว่าแป๊บแป๊บแป๊บดี The Sun อันนี้ The Moon นะ คู่เขาค่ะหน้าตาเครียดหน่อยเก็บตัวลึกลับ นะไม่ชัดเจนค่ะ เอารถไปหายวับไปกับตาเลย นักเดินทางคนต่างที่ต่างถิ่น คนบึกบึนแข็งแรงนะคะได้มาเจอเจอกันเพราะว่าไปสัมมนาจะเจอกัน Where ที่ไหน เจ็ดถ้วย ราชาถือเหรียญนี่เลยเขาเลย อืม พบรักก็ได้พบกับ รักที่ถูกใจนะ สวยหล่อมาเจอกัน ชอบคนสวยคนหล่อคนงาม ราชินีถือเหรียญ Justice Where ที่ไหน ที่ไหน The sun หน้าที่ห่างไกล ต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลนะพูดโดยรวมกับ The sun ฉายแสงสดใส อยู่เบื้องหลังค่ะ งานนี้ได้ทำงานการ ต่างประเทศการค้า เทคโนโลยีงานสื่อโซเชียลมีเดียฉลองความสำเร็จเลยนะคะ ราชินีพระจันทร์นะมาทับลัคนา ยินดีรับใช้ก็ได้ลาภ ลาภนี้ก็เล็งไปที่โครงการระยะยาวคิดบวกโลกสวยโครงการนี้สดใส ฉลองความสำเร็จไล่ล่าความฝันฝันเป็นจริงขยันหารักได้ทำในสิ่งที่รัก งานนี้ ดวงอาทิตย์ส่องแสงสดใสนะคะยศศักดิ์ตำแหน่งอยู่เบื้องหลังยินดีรับใช้ในงานบริการ ตนเองได้บริหาร การงานนะ งานสตรีงานนารีอุปถัมภ์งานนี้อ่อนโยนอ่อนไหวและไหวหวั่นนะคะเหรียญก็มีสองด้านมีข้างขึ้นก็มีข้างแรมนะมีบุญบารมีเก่านะคะก็ได้ทำการงานเกี่ยวข้องกับ งานศิลปะมีแรงบันดาลใจนะโดยเฉพาะค่ำคืนอารมณ์โรแมนติกนะคะเป็นศิลปินนะ มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จัก ก็รวยนะคะนะคะการเงินนี้ไล่ล่าความฝันสำเร็จขยันหารัก ก็ร่ำรวยได้ทำในสิ่งที่ใฝ่ฝันนะ งานนี้สำเร็จนะยศศักดิ์ตำแหน่ง รุ่งเรืองสดใส นะร่าเริงเบิกบานค่ะ แวดล้อมด้วยผู้มีประสบการณ์ผู้มีฐานะการงานการเงินเศรษฐกิจดีตนเองก็ได้บริหารการค้านี้ ได้ลาภใหญ่เลยนะคะโครงการนี้ รับราชการก็ได้รับบรรจุ แต่งตั้ง ดำเนินชีวิตด้วย เหตุและผลก็ได้ พบกับความรุ่งเรืองก้าวหน้าได้พบกับผู้ใหญ่เจ้านายตั้งที่ตั้งเทียนมาสนับสนุนเกื้อกูลให้ตนเองได้ ทำงานใหญ่ใจนิ่งสำเร็จเก่งค่ะบวกเฮง ที่ไหนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่น ต่างประเทศค่ะ คิดบวกโลกสวยแล้วค่ะ เป็นดาราศิลปะนะได้ทำงานเป็นศิลปินนะคะ พบรักนี่ก็ ไปพบรักลึกลับเร้นลับรักทางไกล มีเงินใช้ไม่ขาดมือค่ะ ก็ยังคงส่องแสงสดใสกับ คนทางไกลนะ นะมี มีความสุข มีความเศร้าปะปนกันไปนะรักทางไกลค่ะ เว้นค่ะเมื่อไร เมื่อไรจะได้เจอ หญิงชายในฝันที่เลิศเลอ perfect สมบูรณ์แบบเมื่อไรนะ ไม่มีหรอกนะ แต่ที่แน่ๆรู้คุณค่าของตนเองใครไม่รู้คุณค่าเรารู้คุณค่าของเราเอง คิดบวกโลกสวยมีแรงสร้างสรรค์ฉลองความยินดีกับสิ่งที่มีนะคะ อันนี้ชอบดูหนังฟังเพลงนะคะ ชอบดูซีรีส์เกาหลีนะคะชอบดูหนังรักๆนะ มีความสุขค่ะ เมื่อไรนะเมื่อไร หาคนเลิศเลอ perfect ไม่มีรู้คุณค่าของตนเองให้รางวัลกับชีวิตนะ The Star The Sun The Star เนี่ยอุปสรรคปัญหาก็ผ่านพ้นไป แก้ไขปัญหาได้ มีความหวังมีกำลังใจข่าวดีที่รอคอยฟื้นคืนชีพอีกครั้ง ได้มีหลักแหล่งที่อยู่อาศัยสวยโออาหรูหรานะได้ทำงาน work from home ระวังน้ำหนักขึ้นนะคะ ได้ฉลอง ความสุขความสำเร็จนะคะมีความสุข อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนระวังน้ำหนักขึ้นอีกแล้ว ได้เริ่มต้นทำการงานก็ ด้วยใจรักเป็นสายเปย์นะคะใจบุญสุนทานก็ ยิ่งให้ยิ่งได้นะแบ่งไปทำงานบุญงานกุศลก็จะได้พบกับ การแก้ไขอุปสรรคปัญหาได้ ว่าต้องพึ่งตนเองนะคะ ชัยชนะที่ได้มาด้วยความหนักเหน็ดเหนื่อยยาก พึ่งตนเอง ก็มี ความสำเร็จค่ะ อุปสรรคปัญหาจบสิ้นไป นะเลือดลมแข็งขันเลือดลมดี มุ่งไปสู่ความรุ่งเรืองก้าวหน้า ฟ้าเปิด ชีวิตสดใสค่ะ ล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ได้ ทำการงานเกี่ยวกับงานสิทธิมนุษยชนงานสตรี รวยแล้วค่ะ เข้มแข็งค่ะแก้ไขปัญหาได้พึ่งพาตนเองได้ก็เป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ มีการเงินด้วยปัญญาความสามารถอยู่เป็นโสดก็มีครบทุกอย่างนะเป็นคุณหญิงคุณนายคุณชายไฮโซนะคะ มีครบทุกอย่างแล้วค่ะ วัตถุอะไรครบแล้วค่ะรถก็มีแม้จะเสียไปให้กับเจ้าหนี้เก่านะ แต่ก็ยังมีนะ หลักแหล่งที่อยู่อาศัยที่ทำกินค่ะ เมื่อไรนะเมื่อไรจะชบจะได้พบหญิงชายในฝัน มันไม่มีหรอกนะจะมีก็คือ เราต้องดูแลชีวิตจิตใจของเรา ให้รอดค่ะนะ เริ่มต้นใหม่ด้วย ตนเองนะคะมีการเงินความรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า ต่อยอดไปยาวๆเลยวันที่เจ็ดเดือนจิตมฤตยูลึกลับความสุขมาเยือนความสุขสงบสันติสุขมาเยือนได้ลาภ กับการลงทุน นำสิ่งเก่ามาโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ใหม่ ก็มีคนมาสนับสนุน เป็นเดอะสตาร์ดาราดังโดดเด่นดังอีกครั้งค่ะ กลับมาฉายแสงสดใสอีกครั้งด้วยกำลังใจนะ ฟื้นคืนชีพอีกครั้งค่ะ Why ทำไม ธุรกิจเล็กๆของตนเองความมั่นคงต่อยอดออกไปค่ะ มั่นคงแล้วบริหารการงานเองเลย มีความสามารถ แวดล้อมด้วย ผู้มีประสบการณ์ทั้งการงานเกี่ยวข้องกับเลือดลม ขยันกล้าหาญ แวดล้อมกับหุ้นส่วนเชื่อมั่นในตนเข้าไว้ค่ะ มาจนได้นะเนี่ย นะ พระสุรินทร์ราหูนะอังคารราหูครูท่านทักไว้เพื่อนค่ะเพื่อนเก่า จากไปแล้ว นะ อุปสรรคปัญหาเจ้าหนี้ นะเจ้ากรรมนายเวรค่ะเจ้าหนี้ลูกหนี้เจ้าหนี้เก่าค่ะนะลึกลับเล้นลับ ก็ยังส่องกันอยู่ เรานะส่องเขา เราชาวกันนะส่องเขา ต้องมีสติอย่าให้ใครมาเอาเปรียบค่ะ ความอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรคมเอาไว้ค่ะเลิกส่องได้ก็ดีนะไปส่องงานค้าขายออนไลน์งานต่างประเทศออนไลน์สำเร็จเชี่ยวชาญในงาน ที่แตกฉานนะคะรุ่งเรืองก้าวหน้าเลยค่ะ ยิ่งเดินทางติดต่อค้าขาย งานการค้าแถวต่างชาติต่างถิ่นต่างประเทศนะได้รับสืบทอดมรดกจากเอเชียใต้มานั่นแหละ รุ่งเรืองก้าวหน้านะต่อยอดออกไปค่ะ เลือดลมดีเชี่ยวชาญช่ำชองในงาน มุ่งไปที่ การงานนะคะนี่ไง เห็นไหมเจ้ากรรมนายเวร มาชดใช้หนี้กรรมค่ะ สิ้นสุดการรอคอยค่ะเพื่อนทางไกลนะ คุยกันไม่รู้เรื่องค่ะได้แต่ส่อง ข่าวล่าช้าจากทางไกลดีที่สุดก็คือได้รับมรดกสืบทอดเก่าแก่มาจากบรรพบุรุษปู่ย่าตายายทำความดีงามต่อไปปลูกผลอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นนะคะ สิ้นสุดการรอคอยได้แก้ปัญหาเก่าๆแล้วค่ะ หมดหนี้สินชดใช้คืนกันไปแล้ว คู่เนื้อนาบุญ ก็ นะ นี่ทำร้ายกันนะคะเนี่ย ทำร้ายกันทางด้านจิตใจค่ะ นะมุ่งไปที่ The Sun นะคะนะเนี่ย ที่ไหนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศแดนไกลงานออนไลน์งานต่างประเทศเป็นดาราศิลปินมีชื่อเสียง ฉลองนะ งานทางไกลค่ะยศศักดิ์ตำแหน่งสดใสมาก แม้จะได้ทำงานอยู่เบื้องหลังก็ฉลองความยินดีทุกประการนะ คิดฝันอะไรลงมือทำสำเร็จนะได้บริหารการงานสืบทอดงานเก่าแก่จากบรรพบุรุษต่อไปเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีค่ะ อันนี้ก็สนใจในศาสตร์สายมูเตลูนะคะก็ส่องได้ค่ะ ใช้นี่ จบสิ้นไปแล้วค่ะไม่อยากนะ บริหาร อารมณ์ความอยากได้อยากมีอยากเป็น ไปเจอไปส่องเขา ไปเห็นแล้วก็ มีเสน่ห์น่าหลงไหลให้ลุ่มหลงอะนะ มีจริตเย้ายวนนะคะ อย่าไป ตกหลุมค่ะมีสติก็เกิดปัญญานะ เทรนถือศีลปฏิบัติธรรมไว้ค่ะ อย่าเข้าไปมุมมืดตึ๊บนะคะ ไปรับแสงตะวันสดใสคิดบวกโลกสวยค่ะมุ่งไปที่การงานค่ะ ได้รับความสำเร็จทุกประการค่ะฉลองความยินดีคิดฝันอะไรลงมือทำนะในมุมของคิดบวกโลกสวยค่ะ เป็นผู้นำค่ะเป็นผู้นำชุมชน Unity ยินหยางค่ะในดีมีเสียในเสียก็มีดีนะเลือกเอามุมที่ดีนะคะ Passion โลกเป็นสีชมพู ดาราศิลปิน นำสิ่งเก่ามาทำให้ใหม่ก็ยังคงชอบ ดูหนังฟังเพลงเก่าๆนะ อ่ะ forgiveness ให้อภัยตนเองนะคะอโหสิกรรมเริ่มที่ตัวเรา คนที่เข้มแข็งเท่านั้นคือผู้ให้อภัยตนเองก่อน เพราะคนที่ให้อภัยได้ก่อนคนนั้นแหละคือผู้ชนะเนี่ยความสุขสงบมาเยือนนะคะมันเพียรถือศีลปฏิบัติธรรมสร้างเสริมบารมี จากชาติที่แล้วถึงชาติปัจจุบันใช้กรรมจบสิ้นแล้วต่อยอดไปถึง อนาคตชาติถัดไปค่ะอโหสิกรรมเริ่มที่ตัวเราค่ะ ไม่มีเหตุบังเอิญค่ะมาเจอเจอกัน มาแก้ไขปัญหาเก่าๆกับเพื่อนเก่าค่ะ มุ่งมั่นไปที่ การค้าแล้วก็ ความท้าทายของชีวิตคือคิดบวกในทุกสถานการณ์นะคะ รุ่งเรืองสดใส กับการงาน